นี่เป็นพระอู่ทองนะครับ พิมพ์จิ๋วเนื้อชินเงิน ปีที่สร้างก็ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นะครับ กุวัดเขาพนมเพลิง จังหวัดสุโขทัยนะครับ เลี่ยมทองด้วยองค์นี้